สวัสดีครับเจและ Bitcoin Miner นะครับ วันนี้เราจะมาดูว่าติดตั้งโซลาร์เซลล์คืนทุนกี่ปีกี่เดือนนะฮะ เพิ่มแบตเตอรี่คืนทุนกี่ปีกี่เดือนนะฮะ คือเพื่อนๆก็อาจจะว่าประหยัดไฟได้เท่านั้นเท่านี้นะฮะ เราก็จะไม่รู้ว่ามันคืนทุนเท่าไหร่นะฮะ วันนี้จะมาวิเคราะห์กันว่ามันคืนทุนจริงไหมและคืนทุนกี่ปีกี่เดือนนะฮะ อ่ะ เราทำ list Excel อีกแล้วนะฮะออกมานะครับ ก็เป็นส่วนของ ราคานะโซลาร์เซลล์นะครับ กับชุดที่เราขายนะฮะด้วยนะฮะ อ่ะ เรามาดูกันว่า ตัวของราคาเป็นยังไง แล้วก็คืนทุนเป็นยังไงนะฮะ ก็ไปดูตาราง Excel ของเราก่อนนะฮะ อ่ะ Excel อีกแล้วนะครับ ในช่องนี้ชอบเอา Excel มาออกนะฮะ อ่ะนะ ก็ตัวนี้นะครับเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ ตั้งแต่ สาม กิโลวัตต์ ห้า กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็ สิบ กิโลวัตต์ ถึง ยี่สิบ กิโลวัตต์เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย การลดค่าไฟเนี่ยต้องบอกก่อนว่านี้เป็นประมาณการที่อาจจะไม่เป็นจริง เพราะว่ามันก็จะมีค่าอื่นๆที่จะ ทำให้มัน คืนทุนนานขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราประสานเซลล์ตัวนี้นะ ก็ ตัวของ ราคานะครับ ก็ตัว สาม กิโลวัตต์นะครับ ถ้าเป็น string inverter ธรรมดาคือ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ถ้าเป็น Optimizer เพิ่ม Optimizer นะ แปด เก้าหมื่นแปดพัน นะ หรือเป็นเปลี่ยนเป็น Micro Inverter ก็ เก้าหมื่นแปดพัน เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เราให้ หก แผงเลยนะ แผงละ ห้าร้อยห้าสิบห้า วัตต์นะฮะ ห้าร้อยห้าสิบห้า วัตต์เนี่ย เป็นเขาเรียกว่าแผง LONGi นะฮะ อ่า LONGi เป็น tier one นะฮะ LONGi tier one นะครับ ห้าร้อยสิบห้า วัตต์นะฮะ ตัว อ่า อินเวอร์เตอร์นะฮะ เป็นหัวเว่ยนะฮะ ได้ยินชื่อหัวเว่ยก็คือเขาดังอยู่แล้วแหละนะครับ อืม แล้วก็ตัวไมโครนะครับ เป็นฮอยไมนะฮะ อันนี้ก็หัวเว่ยเหมือนกันนะ อ่า พวกนี้สามารถเพิ่ม พวกหัวเว่ยสามารถเพิ่มแบตเตอรี่ทีหลังได้นะฮะ อ่า ฮอยไมจริงๆสะกดยาวกว่านี้นะ แต่ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ อ่า โอเคนะฮะ ไปดูของ รายได้และการคืนทุนกันนะครับ ซึ่งตัวนี้เราจะประมาณว่าเราใช้ไฟเต็มนะฮะอาจจะเพิ่มใช้ร่วมกับเครื่องขุด Bitcoin นะฮะจะคืนทุนเร็วที่สุดนะฮะเพราะว่า อะไรเพราะว่ามันจะใช้ไฟได้เต็มประสิทธิภาพของตัวแผงเลยนะฮะ เวลาใช้แผงเนี่ย อันนี้ผมเอาการประหยัดไฟจาก ที่ทางของ อ่าผู้ให้ ไอการติดตั้งที่เขาประมาณการทั่วไปนะจะประหยัดไฟประมาณนี้ พันเจ็ดร้อย สามพัน หกพัน แล้วก็ หมื่นสองพัน นะ อ่าถ้าประหยัดต่อเดือนเนี่ยเท่านี้นะครับลดไฟต่อเดือนนะฮะ ก็จะทำให้ตัว string เนี่ยคืนทุน สี่จุดสาม เดือน แล้วก็ Optimizer สี่จุดเก้า นะครับใน สาม สามกิโลวัตต์นะครับแล้วก็ ใน ห้า กิโลวัตต์นะครับ สามจุดหก เดือนนะแล้วก็ สี่ เดือนนะฮะ ที่เป็น อ่า string กับ Optimizer นะครับแล้วก็ Micro Inverter จะ Micro Inverter กับ string กับ Optimizer เนี่ยพอๆกันนะครับ แล้วก็มีตัวสามเฟสจะแพงขึ้นมาหน่อยนะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะฮะก็คือสามเฟสเอ่อสาม สามกิโลวัตต์ แปดหมื่นเก้าพัน นะห้ากิโลวัตต์ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน แล้วก็สามเฟส หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ และ Optimizer ก็จะเพิ่มเงินไปอีกหน่อยเป็น หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน นะครับ อ่ะแล้วก็ถ้าเกิดเป็น Optimizer สามกิโลวัตต์ เก้าหมื่นแปดพัน นะครับแล้วก็ห้ากิโลวัตต์ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน นะ สิบกิโลวัตต์นะครับ string สองแสนสี่หมื่นแปดพัน แล้วก็ Optimizer กับ Micro สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน นะ การคืนทุนยิ่งติดแผงเยอะก็จะคืนทุนเร็วขึ้นนะถ้าสามเฟสเนี่ย สามจุดเก้า เดือนกับ สี่จุดสาม เดือนเพราะว่ามันเพิ่มสายไฟนะ แล้วก็สิบกิโลวัตต์เนี่ยจะคืนทุนอยู่ สามจุดสอง เดือนแล้วก็ ไอ้ สามจุดสอง ปีแล้วก็ สามจุดหก ปีนะครับอันนี้เป็นปีนะเป็นปีขออภัยนะครับเป็นปี สามจุดเก้า ปี สี่จุดสาม ปี สามจุดหก ปี สี่ ปีแล้วก็ สามจุดสาม ปี สี่จุดเก้า ปี นะตัวนี้ก็เป็นการประหยัดไฟตามที่เขาแจ้งนะครับ แต่ถ้าจะประหยัดไฟเท่านี้ได้เนี่ยเดี๋ยวเราลองมาคำนวณกันว่ามันประหยัดได้แค่นั้นจริงๆหรือเปล่านะครับ อ่ะสิบกิโลวัตต์เนี่ย มัน สามจุดหก เดือนราคา สองแสนสี่หมื่นแปดพัน นะครับแล้วก็เป็นไมโคร กับ Optimize เนี่ย สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ซึ่งราคานี้เราทำพิเศษมาสำหรับเพื่อนๆเนี่ยถูกกว่าตลาดทั่วไปเลยนะฮะแต่ว่า อันนี้ยังไม่รวมขออนุญาตคิดตามจริง หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับการขออนุญาตการไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะฮะ รวมทุกอย่างแล้วนะรวม การขออนุญาตทุกอย่างใบต่างๆนะฮะ แล้วก็มาถึง ยี่สิบ กิโลวัตต์นะครับ อ่า ลดค่าไฟได้ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ ให้แผง อ๋อ เรา เราข้อดีของเราคือเราให้แผงเยอะกว่าชาวบ้านเขา อย่าง สาม กิโลวัตต์ เราให้ หก แผงนะครับ ห้า กิโลวัตต์ สิบ แผง สิบ กิโลวัตต์ ยี่สิบ แผงเลย แล้วก็ ยี่สิบ กิโลวัตต์ ให้ สี่สิบ แผงเลยนะ ห้าร้อยห้าสิบห้า วัตต์นะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะ ถ้าคุณไปไปผลิตไฟฟ้าจริงอ่ะ เมืองไทยมันร้อนนะครับ แผงร้อนมันก็ประสิทธิภาพมันก็จะไม่ถึง ห้าร้อยห้าสิบห้า วัตต์เต็มๆ แต่ Tier วันก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็คือ ห้าร้อย วัตต์นั่นแหละนะฮะ ก็คืออันดับหนึ่งแล้วแหละ ห้าร้อย วัตต์เนี่ย ถือว่าเยอะสุดแล้วของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อ่า สเปคแผงมันก็ต้องเขียนมา แต่ว่าผลิตจริงก็อาจจะ drop ลงมาบ้างนะฮะ เป็นปกตินะอันนี้ Tier one นี่คืออันดับหนึ่งเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ อ่า เราก็เลยให้แผงเพิ่มไปนะ เพื่อที่จะพอดีกับอินเวอร์เตอร์ที่มีนะ แล้วมันก็จะมีพวกมุม แสงแดดที่มันไม่ตรงแผ่นเป๊ะๆ มันก็จะทำให้ drop ไปอีกส่วนหนึ่งนะ เราเลยต้องแถมแผงไปเยอะๆหน่อยนะฮะ อ่า ประมาณนี้ อ่า สี่สิบ แผง สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน นะครับ ถ้าเป็น Optimizer ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน แล้วก็ Micro ก็เท่ากันนะ สามจุดสอง เดือนคืนทุนแบบ string แล้วก็ Micro กับ Optimize สามจุดหก ปีนะครับ ผมติดเดือนจากตัวของเครื่องขุดนะฮะ จริงๆอันนี้เป็นปีนะครับ สามจุดสอง ปีกับ สามจุดหก ปีนะครับ ขออภัยนะ อ่ะ ทีนี้เนี่ย มันคิดยังไง พันเจ็ดร้อย สามพัน อะไรอย่างเงี้ย คือเริ่มจากไฟฟ้าเนี่ย สาม กิโลวัตต์ ก็คือ สาม หน่วยนะ สาม หน่วยต่อชั่วโมงนะครับ ถ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สาม กิโลวัตต์เนี่ย จะเท่ากับ คูณด้วย ยี่สิบสี่ นะฮะ อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง หน่วยต่อวันนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดมันมีค่าไฟหน่วยละ ห้า บาทนะฮะ อ่า ตอนนี้คิด สี่ บาทก่อนละกันนะ จะเท่ากับ ตัวนี้คูณด้วย สี่ บาทนะฮะ ก็จะออกมาอยู่ที่วันละ สองร้อยแปดสิบแปด บาท ต่อเดือนนะครับ เท่ากับอันนี้คูณ สามสิบ ก็เท่ากับ แปดพันหกร้อยสี่สิบ บาทต่อเดือนนะฮะ แต่ความจริงแล้วโซลาร์เซลล์เนี่ยผลิตเต็มๆจริงๆเนี่ยแค่ประมาณ แปด ชั่วโมง ถ้าช่างบอกจะเป็น แปด ชั่วโมง แต่ผมดู อ่า ผมทำประเมินมานะฮะ จากที่เรารันจริงนะฮะ มันจะอยู่ที่ประมาณ ห้า ชั่วโมงนะฮะ ที่แบบรันแรงๆเลยนะ ก็คือรันเต็มๆนะ นอกนั้นมันก็จะ เป็นไฟที่ต้องร่วมกับการไฟฟ้านะฮะ อ่า เดี๋ยวผมขอ เลื่อนวันให้ดูนี่ อันนี้ก็ เป็น ที่ เราใช้อยู่นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดจอใหญ่นิดนึง นี่เห็นไหม มันก็จะหายไปประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งวันนะครับ น่าสาม น่าจะเกิน ยี่สิบ นะ ประมาณ อ่า ห้าชั่วโมงที่เต็มๆนะ ที่เหลือมันก็เป็นเศษปลายๆนะ เราก็เอามาประกบกันนะฮะ ตีเป็น หก ชั่วโมงนะฮะ แล้วเราก็แก้ตารางเราเป็น หก ชั่วโมงนะ ก็จะประหยัดอยู่ เดือนละประมาณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ แต่คุณต้องใช้ไฟเต็มๆนะ ให้หมดนะครับ ถ้าเกิดไม่หมดเนี่ย มันก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อย่างที่เขาว่านะฮะ แล้วก็แล้วแต่จุดที่มองด้วยนะฮะ และว่าวันไหนแดดแรง วันไหนมีฝน มีอะไรอีกนะฮะ ก็เลยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะฮะ แสดงว่าก็ถูกแหละ นะครับ อ่ะ ผมตีให้ ห้า ชั่วโมงแล้วกันนะฮะ ก็ หนึ่งพันแปดร้อย นะ ก็ประมาณนี้นะ ก็แสดงว่าอันนี้คำนวณมาถูกต้อง แต่ คุณต้องใช้ให้เต็ม ยอดพีระมิดนะฮะ ตรงนี้นะ ถ้าใช้ไม่เต็มนะฮะ ตรงยอดพีระมิดเนี่ย มันก็จะเสียเปล่านะครับ หรือว่า เอ่อ มันก็จะ ไม่ได้ ถึง หนึ่งพันแปดร้อย นะฮะ จะเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย อะไรเงี้ยนะ หรือจะเหลือ หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสามร้อย อะไรเงี้ย อ่า งั้นก็ต้องใช้ให้เต็มนะฮะ แล้วก็จะเต็มยังไงนะ อ่า ถ้าเกิดตอนกลางวันเราไม่ค่อยได้อยู่ก็มีทางหนึ่งก็คือรันเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะมีแถมเครื่องขุดเพื่อที่จะเปลี่ยน ตัวของ เหรียญนะฮะ เป็น อ่า Bitcoin นะฮะ ซึ่งอย่างเช่นตัวของ Avalon นะครับ ที่มันพอๆกับค่าไฟนะฮะ อ่า ตัวนี้นะ แปดสิบเจ็ด ที เอช อย่างเงี้ยมันพอๆค่าไฟนะครับ ก็เท่ากับ อันนี้เราเราคิดหน่วยละประมาณ สี่ บาทนะฮะ ก็คือเท่ากับเราขายคืนการไฟฟ้าได้นะ มันก็จะทำให้ อ่า เราจะเปิดเฉพาะตอนยอดปริมิตพีระมิดนะฮะ สามชั่วโมงอะไรเงี้ย ก็อยู่ที่บ้านแต่ละคนนะ แต่ถ้าบางคนกลับตอนเย็นเลยนะ ก็เปิดไว้ทั้งตอนกลางวันตลอดนะ สักห้าชั่วโมงนะฮะ ก็จะทำให้ประหยัด อ่า เปลี่ยนแปลงเป็นบิตคอยน์นะฮะ แล้วก็เก็บไว้จ่ายค่าไฟตอนกลางคืนก็ได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะฮะ อ๋อ แล้วจะคุยเรื่อง แบตเตอรี่อีกนิดนึงนะฮะ ว่ามัน ก็ อ่ะเดี๋ยวค่อยเข้าแบตเตอรี่นะฮะ อ่ะก็คือ Bitcoin ก่อนนะฮะก็ก็เป็นแปลงเป็น Bitcoin ก็จะ สามารถทำให้คืนทุนได้ไวขึ้นทั้งเครื่องและก็ Bitcoin นั่นเองนะฮะ ประมาณนี้นะ แต่ใครจะเป็นแนวทางอื่นก็สามารถทำได้เรารับติดตั้งอย่างเดียวก็มีนะครับ ราคาก็ค่อนข้างดีนะ อ่ะงั้นอันนี้ คิดแบบนี้ทำได้นะแต่เพื่อนๆก็ต้องดูด้วยว่าเพื่อนอยู่ตอนกลางวันอยู่ตอนกลางคืน นะฮะ หรือว่าอยู่ช่วงเวลาไหนนะครับก็ ต้อง ดูว่า คุ้มไหมนะฮะแต่ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันอาจจะไม่คืนทุน สามถึงสี่ ปีนี้ตลอดนะครับเพราะว่าหลังเราประกันเนี่ยงานติดตั้งให้สามปีเลยนะก็เกือบคืนทุนแล้วแหละนะฮะก็มีอีกนิดนึงที่อาจจะต้องมี maintenance บ้างหลังจากสามปีนะเช่นล้างแผงนะครับหรือถ้าเกิด แผงมีปัญหานะ อาจจะต้องรื้อแผงก็จะมีค่าบริการบ้างหลังจากสามปีแต่ถ้าในสามปีเนี่ยไม่มีค่าบริการเลยนะฮะเพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย ปันรับประกันเนี่ยอย่างเอ่ออินเวอร์เตอร์เนี่ยสิบ สิบปีนะของหัวเว่ยนะครับ แล้วก็ Micro Optimizer เนี่ยก็เป็นสิบห้าปีเหมือนกันนะครับ ยี่สิบปีรู้สึกสิบห้า ยี่สิบปีเลยนะฮะยี่สิบปีนะฮะ อ๋อขออภัยนะ Optimizer เนี่ยประกันเท่าแผงเลยยี่สิบห้าปี นะครับ งั้นใช้คู่กันไปได้เลยนะยาวๆกับแผงนะครับ อ่าแล้วก็ Micro Inverter เนี่ยก็ประกันอ่าตอนนี้ขยายไปเกือบยี่สิบปีแล้วเดี๋ยวต้องไปอัปเดตตอนนี้ขยายบ่อยเหลือเกินนะครับ อ่าส่วน Inverter ก็สิบปีนะ ก็ก็ถือว่า มีโอกาสคืนทุนสูงนะ ก็แต่ว่ายาวนานหน่อยนะก็จะนานกว่าเครื่องขุดที่เอ่อปีหนึ่งคืนทุนอะไรเงี้ยนะ อันนั้นก็จะเอ่อยาวนานไปหน่อยนะแต่ว่าความทนทานมันก็จะเยอะกว่าเครื่องขุดเพราะว่ามันความร้อนน้อยไม่ใช่ความร้อนน้อยหรอกมันทำงานน้อยนะมันเป็นการเป็นแค่แผงกับเป็น แค่วงจรอิเล็กทรอนิกส์นิดหน่อยนะแต่เครื่องขุดมันมีชิปประมวลผลมีอะไรเยอะแยะนะแล้วเจอฝุ่นเจออะไรเข้าไปนะฮะมันก็จะมีปัญหาง่ายกว่าหน่อย นะ แล้วก็ การมีแบตเตอรี่คุ้มไหมนะฮะถ้าซื้อแบตเตอรี่นะ มันต้องดูว่า ถ้าเกิด เราใช้นะฮะ เอ่ ประกันเนี่ยมันแค่ห้าปีนะแบตเตอรี่นะครับ แต่เขาก็บอกว่ามันใช้ได้ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี อันนี้ก็ เป็น Service Life เฉยๆนะฮะ เป็น Year Service Life นะ คือ มันไม่ใช่ว่าจะ ได้ถึงนั้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบตเตอรี่มันก็ต้องเสื่อมเสื่อมเสื่อมลงไป นะครับ อ่ะ แล้วก็การทำงาน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คือ อ่ะ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันว่าแบตถ้าใช้แบตเตอรี่นะครับ คืนทุนกี่ปีนะครับ อ่า ตัวนี้นะ แบตเตอรี่ของ แอล วี Top Sun นะฮะ อ่า ตัวนี้ สี่โวลต์ สี่สิบแปด โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์นะฮะ ก็ สี่สิบแปด โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์ ก็คือ สี่สิบแปด นะครับ คูณ ร้อย นะฮะ ก็จะได้วัตต์นะครับ ก็คือ สี่พันแปดร้อย วัตต์นะฮะ แล้วเขาบอกทำงานได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ เท่ากับอันนี้คูณจุดเก้านะฮะ แต่มันไม่ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอด มันก็จะลงไปบ้างนะครับ เราก็เลยตีไปเป็น สี่พัน วัตต์ หรือ สี่ หน่วยต่อ อ่า สี่พัน วัตต์ ก็คือ สี่ หน่วยนั่นเองนะฮะ สี่ หน่วยก็ ถ้าเกิดเราจะดูว่าสมมติว่าเรารันตอนช่วง ที่ไฟหมดนะครับ มาเป็นตัวนี้แทนนะ ก็ใช้ได้ อ่า ถ้า สี่ กิโลวัตต์เนี่ย ก็ได้แอร์ประมาณ สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู สองชั่วโมงนะฮะ แอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู สามชั่วโมงนะ ประมาณนั้น อ่า ก็ สี่ กิโลวัตต์เนี่ย เราก็มาคำนวณกันว่า จะ คืนทุนนานแค่ไหนนะครับ แล้วก็เอา สี่ นะครับ คูณด้วย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ้อ สี่ เนี่ย ไม่ใช่คูณด้วย ยี่สิบสี่ ขออภัยนะฮะ มันคือ สี่ หน่วยต่อวันนะครับ มันคือ สี่ หน่วยต่อวันนะ ที่มันสามารถทำได้ นะ แล้วก็มาคูณว่า อ่า ตกกี่บาทละกันนะครับ ก็ สี่ หน่วยต่อวัน คูณด้วย หน่วยละ สี่ บาทนะครับ ก็คือ สิบหก บาทต่อวันนะครับ ราคาแบตเตอรี่อยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน นะครับ ไม่รวมค่าติดตั้งอะไรอีกนะ ก็จะตีไปประมาณ สี่หมื่น สี่หมื่นสี่พัน นะครับ จะเท่ากับเราจะคืนทุนเท่ากับเอา สี่หมื่นสี่พัน เนี่ยหารด้วย สิบหก นะฮะ แล้วก็เอามาหารด้วยเป็นปีนะครับ ก็คืออันนี้มาหารด้วย สามร้อยหกสิบห้า วัน เท่ากับ เจ็ดจุดห้า ปีนะฮะ ก็ถือว่ายาวนานกว่าโซลาร์เซลล์มากนะครับ แล้ว เจ็ดจุดห้า ปีเนี่ยแบตมันอาจจะเสื่อมไปต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะ งั้นก็ในงานแบตเตอรี่ผมว่ามองว่ายังไม่คุ้มในการติดแบตเตอรี่นะครับ ยกเว้นคุณจะใช้ ที โอ ยู นะฮะ ก็จะช่วยได้ในลดช่วง off peak แต่ว่าติดแค่นี้มันก็ลดได้แค่นิดหน่อยนะฮะ มันก็ต้องแบตเยอะกว่านี้นะ ถ้า off peak เอ่อ off peak เนี่ยมัน ห้าจุดหก บาทนะ มันก็จะสามารถลดได้เยอะขึ้นนะ มันก็จะคืนทุนเร็วขึ้นเป็น ห้า ปีกว่าๆนะฮะ แต่ก็ไม่อาจจะเกินไป หกเจ็ด ปีก็ได้ เพราะว่าแบตมันเสื่อมลงไปอีกนะครับ อ่า ประมาณนี้นะฮะ การคืนทุนของโซลาร์เซลล์นะฮะ อาจจะดูงงๆนิดหน่อยนะ ผมเพิ่งเพิ่งมาทำโซลาร์เซลล์ เดี๋ยว แต่ว่าประสบการณ์ของทีมเราเนี่ยมีมา ห้าถึงสิบ ปีแล้วนะครับ อ่า แต่ว่าตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะทำให้มันดูตารางมันง่ายขึ้นนะครับ การคืนทุนของแบตเตอรี่นะฮะ แล้วเรากำลังทำแบตเตอรี่ตัวใหม่ที่เป็น วาเลเดียมแบตเตอรี่นะครับ ซึ่ง วาเลเดียมแบตเตอรี่เนี้ยมันค่อนข้างจะอยู่ได้ยาวนานมากนะครับ เพราะว่า cycle เขาคือ หมื่นสองพัน cycle นะฮะ เมื่อกี้บอกว่า อ่า ประมาณถ้าเกิดเทียบกับแบตเตอรี่ทั่วไปนะฮะ ก็คือตัวของถ้าเทียบกับแบตเตอรี่ทั่วไปเนี่ย มันได้แค่ หกพัน cycle นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ถ้าเป็นวาเลเดียมเนี่ย มันจะได้ถึง หมื่นสองพัน cycle ก็คือ สอง เท่านะฮะ แค่อันนั้นเขายังบอก สิบห้า ปีนะฮะ อันนี้เนี่ย สเปคเขาก็คือ เอ่อ อาจจะได้มากกว่า ยี่สิบ ปีเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ก็ถือว่า อ่า เป็นแบตเตอรี่ที่ทนทานแล้วก็เปลี่ยนง่ายนะครับ เพราะว่าเป็นแบตเตอรี่น้ำนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนตัวของวาเลเดียมนะฮะ หรือถังเปื่อยก็เปลี่ยนตัวถังได้นะครับ อ่า เนี่ยครับ เป็นถังเก็บน้ำยานะฮะ แล้วก็ใช้ตัวของปั๊มนะครับ ในการแลกเปลี่ยนตัวของวาเลเดียมนะครับ เพื่อเก็บแบตเตอรี่ซึ่งได้ถึง อ่า รู้สึกงบ เอ่อ ได้ปริมาณราคาถูกกว่าแบตเตอรี่ทั่วไปเกือบครึ่งหนึ่งนะฮะ และใช้งานได้ยาวกว่า แล้วก็ไม่มีการลุกไหม้แล้วก็ระเบิดด้วยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ติดตามนะ เดี๋ยวมาทำเรื่องโซลาร์เซลล์เรื่อง อ่า แบตเตอรี่กันอีกนะฮะ ว่าอันไหนคุ้มไม่คุ้มนะฮะ มาดูกันนะฮะ วันนี้ฝากไว้ครับ สวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ